เริ่มได้เลยค่ะ
กุ๊กกิ๊กสวัสดีลูกสวัสดีอายอายใช่ใช่อย่างนั้นลูก
หมอบสิลูกหมอบสิบวยอ่ะบวยหมอบหมอบอ่ะบวยจะไปไหนอ่ะบวย
เลข7
ลุก แม่ ลุก
ตกลงไหวไหมคะ
ไหวฮะไหวเดี๋ยวเมื่อคืนดึกไปหน่อยฮะ
งั้นลองเดินสามขาดูนะครับ ดีครับดี
นั่งตรงนี้ นั่ง นั่งเอ้ย
มาเอาลิชาหลบมุมเลยลิชาหลบมุม ดีมาก
Take 3
เก็บตกลากลากเร็วๆลากลาก
น่ารักนะดูเรียบร้อยดีนะ
เรียบร้อยมากครับผมเอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ฉลาดโกงตัวสิลูกโกงเข้ามือหน่อยดีมาก
เดินท้ายโดด ทีม เยี่ยม
Take 2
กุ๊กกิ๊กงอนสิลูกงอนเยี่ยมมากลูกเจ๋งดีแล้วดีดีดี
อ่ะครับเดี๋ยวให้เขาทำพร้อมกันนะครับนอนครับ หวัดดี ลุกครับ ดี อ่ะงั้นลองเอาดอกไม้ไปให้นะครับอ่ะ ดีเฮ้ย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 เกินไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
นักแสดงตัวถ่ายรูปกันหน่อยแล้ว
ตื่น เขากลับกันหมดแล้วนะลูกนะ ไม่ตื่นแม่ไปแล้วนะแม่กลับแล้วนะ ไปเจอกันที่บ้านกันแล้วกัน